สวัสดีค่ะทุกคน เป็นภาคต่อของวิดีโอ Subliminal วิดีโอ Subliminal ที่ทำไปเนาะหยินพูดถึงเรื่องการทำ Subliminal ในแง่มุมต่างๆมาแล้วหยินก็ได้มีการทำการทดลองด้วยตัวเองด้วยนะว่า Subliminal เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า การสะกดจิตตัวเองเนี่ยให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมันทำได้จริงๆไหม หรือมัน work จริงๆไหมรวมถึงจะเฉลยข้อความที่ซ่อนไว้ในวิดีโอที่แล้วด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วหยินซ่อนข้อความอะไรกันเอาไว้ เดี๋ยวหยินจะขึ้นเป็นวิดีโอที่หยินตัดต่อให้เนาะว่าหยินสอดแทรกข้อความอะไรกันไว้ ลองไปดูกันนะ
Subliminal Message ที่หยินได้ฝากไว้ในวิดีโอที่ผ่านมานะคะ เฉลยก็คือสีขาวค่ะ ถ้าจากที่เห็นกันนะคะ ภาพประกอบส่วนใหญ่ในวิดีโอรวมถึงภาพพื้นหลังเนี่ยหยินก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวซะเป็นส่วนมากนะคะ รวมถึงภาพหน้าปกด้วยนะ ถ้าใครสังเกตดูดีๆเนี่ย ภาพหน้าปกของหยินเนี่ย สีขาวสลับดำนั้นนะหยินตั้งใจจะทำให้สีขาวใหญ่กว่าสีดำเล็กน้อยนะคะ อีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าในภาพประกอบอย่างรูปโคคาโคล่ารวมถึงรูปดาว 5 แฉกนะคะ รวมถึงรูปซาตานเนี่ยหยินก็เลือกใช้พื้นหลังสีขาว แล้วก็ตัวหนังสือค่ะ ในตอนที่ให้เลือกนะ คือสีดำหรือสีขาวใช่ไหม ถ้าใครสังเกตดูดีๆ สีขาวจะใหญ่กว่ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ sub audible message นะคะ ที่หยินใส่เอาไว้ โดยจะใส่เอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นคลิปเปิดคลิปเลย แล้วก็รวมถึงช่วงที่ กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่เรื่องของ subliminal ด้วยค่ะ โดยจะเป็นคลื่นความถี่ต่ำๆนะ แล้วก็ยืดมันออกให้เสียงมันค่อนข้างช้าและฟังออกไม่เป็นคำนะคะ แต่จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะสามารถรับรู้เสียงเหล่านี้ได้ ไม่รู้ว่ามีใครทายถูกกันบ้างหรือเปล่านะคะ กับคลิปที่ผ่านมาทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะ
แล้วมาพูดถึง part ของ Subliminal นะคะหยินนะทดลองทำ Subliminal กับตัวเองนะคะ ใช้เวลา 1 อาทิตย์ในการทดลอง โดยที่หัวข้อที่หยินเลือกที่จะเอามาทำการทดลองเนี่ยก็คือเรื่องสิวค่ะ เพราะเป็นคนที่แบบเป็นสิวบริเวณคางเนี่ยจะเยอะมาก เพราะว่าเป็นสิวเหมือนเป็นสิวฮอร์โมน แล้วก็อักเสบได้ง่าย เวลาที่บางทีเนี่ยไม่ได้มีประจำเดือนก็จะมีสิวอักเสบขึ้นหยินก็เลยเลือกหัวข้อนี้มาค่ะ มาลองดูว่าจริงๆแล้วมันจะช่วยทำให้สิวเราหายไปได้ไหม หรือว่ามันจะช่วยให้ผิวเราดีขึ้นได้จริงๆไหมในเวลา 7 วัน โดยวิธีการนะคะ คือหยินจะฟัง Subliminal เป็นเวลา 30 นาทีใน 1 วัน แล้วก็ในระหว่างที่ฟังเนี่ยค่ะ ก็จะคิดภาพตามไปด้วยว่าเราอยากให้ผิวเราเป็นยังไง หรือดูภาพที่แบบดูภาพคนหน้าใสๆผิวโกโก้อะไรอย่างเงี้ย จินตนาการไปด้วยว่าเราจะมีผิวแบบนี้นะ ในระหว่างที่ฟัง Subliminal ไปด้วยนะคะ และเรื่องอื่นที่ทำเสริมขึ้นมาก็คือการดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เขาบอกว่าการที่ทำ Subliminal เนี่ยเราต้องดื่มน้ำเยอะๆ เพราะน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเป็น vibration ที่ดีนะ แล้วก็ปกติหยินจะดื่มน้ำที่ผสมเกลือฮิมาลายันตลอดอยู่แล้วหยินเชื่อเรื่องการเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี มันก็เป็นเหมือนการดีท็อกซ์ร่างกายอย่างหนึ่ง แล้วถ้าในแง่วิทยาศาสตร์อะค่ะ การที่เรากินน้ำมากๆเนี่ย แต่น้ำนั้นนะไม่ได้มีแร่ธาตุอะมันจะทำให้ชะล้างแร่ธาตุที่อยู่ในตัวเรา ไปด้วยเหมือนกันเนาะมันจะทำให้เราสูญเสียแร่ธาตุอะเพราะฉะนั้นหยินเลยเอาเกลือฮิมาลายันสีชมพูเนี่ยค่ะใส่ลงไปในน้ำด้วยนิดนึงทำให้เป็นน้ำแร่แล้วก็ดื่ม ก็พยายามที่จะดื่มน้ำเยอะๆ ในช่วงวันแรกๆเนี่ยหยินก็รู้สึกนะว่าก็ยังเป็นสิวมีสิวอักเสบขึ้นอยู่ปกติเนี่ยแหละ คือความตั้งใจเราอยากจะทำรีวิวที่มันจริงมากให้กับทุกคนดู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ่ายหน้าที่มันสดมากๆของเราออกกล้องด้วย ส่วนตัวนะหยินคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรกับการที่เราจะเป็นสิวอะเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติใครก็เป็นสิวกัน แต่ใช่แหละเวลาที่มาออกสื่อออกกล้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำหน้าให้มันดูดีหน่อย คนที่ดูเราเขาก็รู้สึกว่า เหมือนเราตั้งใจที่จะมาคุยกับเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบเหมือนไม่ได้เตรียมตัวมาเลย ไม่ได้ทำตัวให้ดูพร้อมดูดีอะไรเงี้ย คือแต่หยินอะโดยทั่วไปหยินก็ไม่ค่อยแต่งหน้าหรอก ถ้าใครที่เจอหยินอาจจะไม่รู้ว่านี่คือหยินก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเจอก็มาทักมาทายมาคุยกันได้นะคะอ่ะกลับมาที่การทำ subliminal ช่วงวันแรกๆที่หยินทำนะ สิ่งที่หยินรู้สึกเลย เวลาฟัง subliminal เนี่ยค่ะหยินจะรู้สึกหนักที่หัว อาจจะเป็นเพราะเราได้ยินเสียงความถี่ต่ำที่เราแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนในเพลงด้วยเนาะ หัวมันจะตื้อๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกแบบมึนๆนิดหน่อยนะ แต่ก็จะพยายามกินน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะปรับตัวเองให้เข้ากับ subliminal แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่ก็ฟังไปเรื่อยๆ บางทีก็หลับไปพร้อมกับ subliminal เลยเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการฟัง subliminal นะคะ เขาไม่ได้ให้เปิดด้วยการใช้ลำโพง เขาจะระบุว่าให้ใช้หูฟังจะดีกว่า เพราะว่าเสียงพวกนี้ความถี่มันต่ำและเสียงมันเบามากๆ มันจะต้องเป็นแบบที่ใกล้หูเราหน่อยอะเราถึงจะได้ยินอะเพื่อที่จะให้จิตใต้สำนึกของเราได้ยินเสียงเสียงนั้นด้วยนะ แล้วก็มีคนถามหยินมาด้วยว่า เอ๊ะ พี่หยินแล้วถ้าสมมติมันเป็น subliminal ที่เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจแล้วมันจะ work ไหม คือหยินก็ไปหาข้อมูลมานะ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้หัวข้อว่าหัวข้อที่ sub audible message เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ มันก็สามารถ work ได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวหยินอาจจะแนะนำว่าไอ้เป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายด้วยตัวเองดีกว่าอาจจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย แต่หยินไม่รู้ว่ามีช่องของคนไทยช่องไหนที่ทำ subliminal นะในช่วงแรกๆนะคะ ที่หยินลองทำเนี่ยวันแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าสิวอักเสบเนี่ยมันจะแดงๆใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบมีสิวใหม่ขึ้นนิดๆหน่อยๆ พอฟังไปเรื่อยๆเนี่ยวันหลังๆเนี่ยก็เริ่มสิวอักเสบน้อยลง สิวที่อักเสบอยู่อะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าอักเสบน้อยลง สิวที่ขึ้นมาใหม่ก็จะไม่ได้ขึ้นเป็นเม็ดอักเสบ จะขึ้นเป็นเม็ดแบบเล็กๆ แล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่หยินรู้สึกก็คือสิวที่อักเสบอะมันก็หายไวขึ้นนะ จากที่มันโดยปกติเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานเลยกว่าสิวจะหาย แต่ว่าพอฟัง subliminal เนี่ยมันก็หายไวขึ้นคิดว่านะ มันเป็นเวลาที่น้อยเกินไปสำหรับที่หยินจะซึมซับมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้จริงๆเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะก็มีสิวที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ 1 เม็ด แล้วก็ตรงนี้ 1 เม็ดเพราะว่ามีประจำเดือนมา แต่ว่าอันนี้เป็นหลังจากตอนที่หยุดฟัง subliminal แล้ว ก็คือมีประจำเดือนมาพอดีแล้วก็สิวขึ้นเป็นอีกข้อหนึ่งก็คือเหมือนลองใช้ครีมใหม่ ช่วงที่ทำ subliminal ก็คืออดทนก็คือไม่ใช้ครีมอะไรใหม่เลยใช้แต่ครีมเก่าๆเดิมๆที่เราใช้มาตลอดอะไรเงี้ยแต่พอมาใช้ครีมใหม่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีผลจากการที่ ครีมใหม่เขาไม่ค่อยถูกกับผิวเราด้วยหรือเปล่า <laughs> มันก็เลยทำให้สิวขึ้น แต่ก็จะขึ้นบริเวณเดิมนะ ก็คือคางเหมือนเดิม ส่วนตัวนะหญิงคิดว่า subliminal อ่ะอาจจะช่วยประมาณหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เช่นผ่อนให้มากพอ หรือว่าทานน้ำเยอะๆ หรือว่าการที่จะไม่ลองครีมมั่วซั่วแบบที่หญิงทำ <laughs> ก็อันนั้นอาจจะเป็นตัวที่จะช่วยให้ผลมันเร็วมากขึ้น แต่ถ้าสมมุติเราทำในระยะยาวอ่ะหญิงคิดว่าเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลา มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบเหมือนเราไปหาหมอกินยาหรือว่าเข้าคลินิกเสริมความงามอะไร ถ้าให้พูดกันตามตรงมันก็ก้ำกึ่งว่ามันเป็นผลจากอันนี้จริงๆไหมหรือมันเป็นที่สิวฉันมันต้องหายเอง แต่สิวใหม่ก็ไม่ขึ้นมานะ ทั้งที่ช่วงนั้นนะก็มีการแต่งหน้าถ่ายคลิปอะไรปกติเลย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย 100% เนี่ยมันเห็นผลกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าหน้าดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นนะคะ สิวก็อักเสบน้อยลง แล้วก็สิวใหม่ก็ขึ้นน้อยลง แต่พอหยุดฟังปุ๊บอ่ะสิวขึ้น แต่มันอาจจะประกอบไปด้วยช่วงที่เป็นมีฮอร์โมนพอดีก็คือมีประจำเดือนพอดีเลย อันนี้ก็เป็นส่วนของ Subliminal ที่เรามารีวิวให้ฟังกันแบบกระชับสั้นๆได้ใจความเนาะว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมัน work ยังไงหรือมันไม่ work ยังไง อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะ ถ้าใครอยากจะลองฟัง Subliminal ค่ะคำแนะนำของหญิงก็คือเลือกฟังจากคนที่คุณไว้ใจว่าเขาจะไม่ได้ใส่อะไรแปลกๆมาให้คุณใน Subliminal เพราะว่าไอ้ Sub Audible Message เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะไม่ได้ยินหรอก ยกเว้นเราจะเอาไปแบบยืดขยายหรือแบบเหมือนตัดเสียงรบกวนออกแล้วไปฟังว่าเนื้อหาจริงๆเขาพูดว่าอะไร แต่ถ้าเราได้ยินเนื้อหาจริงๆแล้วอะเขาบอกว่ามันจะไม่ได้ผลนะ เพราะว่าการใช้ Subliminal หรือการสะกดจิตอะค่ะ มันต้องลอดผ่านชั้นจิตสำนึกของเราไปเพื่อไปทำงานกับจิตใต้สำนึกของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ message ที่เขาพูดอยู่ใน Subliminal แล้วเนี่ย มันจะทำให้จิตสำนึกของเราทำงานแล้วมันก็จะป้องกันเราแล้ว หรือมันจะเริ่มมี aware หรือมันมีความระวังตัวเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา 100% แม้กระทั่งที่ไป ศึกษามานะคะ เขายังบอกเลยว่าไอ้ตัว Subliminal เนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า Subliminal เนี้ยพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าไปอ่าน ถ้าไปอ่านนะคุณยิ่งรู้เยอะ คุณยิ่งได้ผลลัพธ์น้อย เพราะว่า message ที่เราฟังเข้ามาเนี่ยมันจะถูกปิดกั้นออกไป เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกฟัง Subliminal ค่ะ คุณอาจจะต้องเลือกฟังจากคนที่คุณไว้ใจว่าเขาจะมีความตั้งใจที่ดีจริงๆที่จะทำ Subliminal ให้กับคุณ เราไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วเขาพูดอะไรมาใส่ให้เราฟังบ้าง มันอาจจะมี message บางอย่างที่มันแบบกล่อมให้เราไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีก็ได้ หรือมันไม่เหมาะสมก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นเหมือนดาบสองคมเนาะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ให้เป็น แล้วก็เลือกให้มันเหมาะสมกับตัวเราด้วย และอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับคำแนะนำของ Subliminal ก็คือคุณจะต้องอยากได้ผลลัพธ์นั้นอยู่แล้วในตัวนะ คลิปวิดีโอที่หยินเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะคะว่าหิวไหมกินป๊อปคอร์นสิหรือดื่มโค้กสิใช่ไหมอันนั้นน่ะคือเราต้องมีความอยากอยู่แล้วด้วยในตัวนิดนึงนะถ้าเราไม่มีความอยากหรือเราไม่มีความสนใจอ่ะมันก็จะไม่ได้ถูกดึงดูดเข้ามาหาเราอะค่ะสมมุติว่าเราอยากจะใช้ Subliminal เพื่อทำให้เราเป็นคนที่สวยขึ้น หุ่นดีขึ้นหรือว่าสูงขึ้น แต่ถ้าเราอะรู้สึกว่าต่อต้านอยู่ในใจลึกๆอะว่าเอ้ยเราอะไม่สวยขึ้นหรอกเราเป็นคนไม่สวย หรือเราอะไม่ผอมลงหรอกฉันยังไงก็ไม่มีทางผอมได้หรอก หรือฉันไม่มีทางสูงขึ้นหรอกฉันเป็นคนเตี้ยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ผลอะเพราะว่ามันต่อต้านกันอยู่อะสิ่งที่มันต่อต้านกันมันจะไป work 100%เต็มได้ยังไงถูกไหมคุณอาจจะได้ผลแบบน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสิ่งที่คุณสนใจ หรือคุณคิดว่ามันเป็นไปได้สำหรับตัวคุณด้วยคำนี้น่าจะใช่มากกว่าก็คือ คุณต้องคิดว่ามันเป็นไปได้สำหรับคุณด้วย เพราะฉะนั้นการ visualize หรือการจินตนาการภาพตามเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เห็นภาพตัวเองให้รู้สึกว่าตัวเองแบบได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว แล้วก็ประกอบกับการฟัง subliminal ไปด้วย อันเนี้ยอินคิดว่ามันจะได้ผลที่ชัดเจนกว่าการที่ฟังโดยที่ต่อต้านไปเรื่อยๆว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับฉันนะฉันแค่เหมือนลองดูเฉยๆอะไรเงี้ยอันนั้นนะไม่น่าจะ work สำหรับการที่จะฟัง subliminal แล้วแถมจะยังเสียเวลาด้วยนะ ส่วนเรื่อง subliminal เนี่ยถ้าสมมติว่าใครก็ตามที่สนใจนะคือหยินนะคิดอยากจะทำแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมาฟังกับของหยินก็ได้นะคะ คุณสามารถเลือกฟังได้ถ้าคุณรู้สึกว่าเออคนนี้น่าไว้วางใจ คนนี้น่าเชื่อถือ คุณลองไปฟังของคนคนคนนั้นก็ได้นะ อาจจะส่วนใหญ่จะเป็น channel ของต่างประเทศนะคะหยินไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไง ถ้าสมมุติว่าหยินทำเป็น member แล้วหยินทำ subliminal ให้สำหรับคนที่สนใจอยากจะได้ subliminal แบบที่หยินทำให้เองโดยตรงนะ หรือจะทำเป็น channel แยกอีก channel สำหรับการทำ subliminal เลยดี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะทำรูปแบบไหนมากกว่ากันนะ อาจจะมาลองคอมเมนต์กันก็ได้ค่ะสำหรับคนที่สนใจเนาะว่าอยากจะให้มันเป็นยังไงหรือมันดีไหมหรือว่าแบบ คิดเห็นยังไง ใครมีประสบการณ์ subliminal ก็มาแชร์กันได้นะหยินคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่นิดนึงสำหรับประเทศไทย แล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่สำหรับใครที่สนใจเรื่อง subliminal ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หยินด้วย แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอใหม่ๆมาให้ดูอีกนะ
วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่จะเริ่มทำ subliminal คิดว่าหยินอยากได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องสิว เพราะตอนนี้ถ้าสังเกตดูจะเป็นสิวบริเวณคาง
ใครทำเสียงดังใครทำเสียงดัง
คนนี้คือคนที่ทำเสียงดังเมื่อกี้ในวิดีโอดูหน้าเอาไว้ นี่ตัวแสบ เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะของการที่ใช้ subliminal เม็ดที่อักเสบก็ยังอักเสบอยู่นะคะ แต่ว่าก็บางส่วนก็เริ่มยุบเริ่มแห้งหัวสิวหลุดออกมาบ้าง ก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่ได้มี process การดูแลตัวเองอะไรเปลี่ยนไป แต่ว่าก็รู้สึกว่าหัวสิวแห้งไวแล้วก็มีสิวแบบพวกเม็ดเล็ก ๆ หลุดออกมา ไม่รู้ว่าครบ 7 วันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน